การประชุมอาเซียนที่ลาวเสร็จแล้ว ผมเห็นข่าวนี้แล้วก็ นึกในใจเหมือนกันนะครับว่าเออ นายกสิงคโปร์ ก็ได้รับความชื่นชมนะครับ อยากจะเห็นข่าวอย่างเนี้ย ในประเทศไทยบ้าง คุณอิงเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ถึงเดือนแต่ถูก เขม่นเข็นเขี้ยว ตั้งแต่วันแรกเลยครับ จะจองล้างจองผลาญไปกันไปถึงไหนก็ไม่ทราบ หนังสือพิมพ์ผู้จัดการก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับปากคมกัน เขาเห็นผมเห็นข่าวนี้แล้วผมว่าเออเข้าท่าดีนะ คนสิงคโปร์ ตื่นเต้น นายก บิน low cost กลับบ้านหลังประชุมอาเซียนที่ลาวครับ นี่เป็นข่าว เช้าวันนี้นะออนไลน์ คือประชุมเสร็จเขาก็บินกลับบ้านก็นั่ง low cost ครับก็ คือนายกก็ธรรมดา ทีนี้ แต่ที่ผมชื่นชมคือ คนสิงคโปร์บนเครื่องบินเขาปรบมือให้กันใหญ่นะครับ ตามข่าวนะ ชาวสิงคโปร์ฮือฮา นายกรัฐมนตรีลอเรนวองกลับจากประชุม อาเซียน ที่ลาวนั่ง low cost กลับบ้านเขาก็ปรบมือให้ ก็เลย อยากจะเริ่มต้นที่ว่าเออ การเมืองแห่งความเกลียดชังนี่ มันมันไม่เป็นผลดี นะครับ แล้วก็ บังเอิญวันนี้ได้ข่าวด่วน เป็นข่าวด่วนจาก อเมริกานะครับ การเมืองในอเมริกานี่ ก็มีความเกลียดชังอยู่ แต่ความเกลียดชังนี้ไม่ได้ทำลายระบบครับ เป็นเรื่องตัวบุคคล แต่ของเรานี่ทำลายระบบเลย นะครับ หวังจะทำลายระบบ การร้องเรียนยุบพรรค อะไรต่อมีอะไรอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย แต่ที่อเมริกานี่ มีความรุนแรงครับ โดย พุ่งเป้าไปที่ตัวประธานาธิบดี ข่าวนี้เป็นข่าวรอบที่สามนะที่คุณทรัมป์ เอ่อถูกปองร้าย ตามข่าวนะ แต่ว่า สื่อมวลชนเขาก็ยังไม่ยืนยันครับ ว่านี่คือการปองร้าย มุ่งหมายที่จะทำร้ายคุณทรัมป์เราคงรู้นะครับรอบแรกคุณทรัมป์นี่ ถูกลอบยิงจริงๆ เฉียดหูไป รอบที่สอง ก็ระมัดระวังตัว ก็ ที่สนามกอล์ฟของท่านเองก็จับได้มือปืน นะครับจับตัวได้มีปืน ลูกซองเขาก็สันนิษฐานว่าจะจะ อาจจะลอบทำร้าย รอบสามนี่มาหาเสียงที่แคลิฟอร์เนียครับที่ริเวอร์ไซด์ ผมไม่ท่านดูข่าวนี้ เป็น ซี เอ็น เอ็น แต่ ซี เอ็น เอ็น ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็น October Surprise เป็นช่วงเวลาเดือนตุลาคมที่ผมออกข่าวกับท่านไปแล้วว่า จะเป็นช่วงเวลาที่ เกิดข่าวแปลกๆแล้วจะนำไปสู่การพลิก ผลการเลือกตั้งอย่างไรหรือเปล่า สื่อเขาก็ระวังดีนะครับ เออเขาก็ไม่ใส่ไข่ ของ เอ่อข่าว เมื่อวานนี้นะครับตามเวลาที่อเมริกาเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางเผยว่าทรัมป์ไม่ได้อยู่ในอันตราย หลังถูกจับ กุมชาย คนหนึ่งพร้อมอาวุธ ผิดกฎหมายใกล้การชุมนุมหาเสียง ในแคลิฟอร์เนีย อันนี้ก็เป็นเรื่องของของทาง เอ่อ ซี เอ็น เอ็น ลงนะ ท่านดูหัวข่าว แล้วท่านจะรู้ว่าการใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่นี่ต่างกันยังไง <laughs> ถ้าเป็นไทย ถ้าฉบับไหน จะทิ่มแทง ไม่ชอบนายกก็จะใส่ไข่เต็มที่ ฉบับไหนเป็นกลางๆก็จะวางข่าวเป็นกลางนะครับอย่างนี้เป็นต้น แต่ไอ้ที่เชียร์นี่ไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ The Guardian ครับ The Guardian นี่ลงรูปเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะฮะ เขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งถูกจับพร้อมอาวุธปืนใกล้การชุมนุมของโดนัลด์ทรัมป์ที่แคลิฟอร์เนีย เอ บี ซี News นี่ครับ ลงหลายฉบับเลยทีเดียวแล้วครับข่าวโค้งสุดท้าย จะมีการเลือกตั้งแต่ผมไม่ไม่รายงานในรายละเอียดนะครับเพราะว่า เราเป็นคนไทย เราไม่ได้ไม่ได้มีส่วนได้เสียโดยตรงกับการเลือกตั้งอเมริกาเพียงแต่เรานำเรื่องราวการเลือกตั้งในอเมริกาเอ่อเป็นวัฒนธรรมการเมืองมารายงานให้ท่านทราบดังนั้นยังไงเสียเราก็ยังตามทันเพราะขณะนี้คะแนนยังสูสี อันนี้ เอ บี ซี นะฮะชายถืออาวุธบรรจุกระสุนถูกจับกุมที่จุดตรวจใกล้การชุมนุมสุดสัปดาห์ ที่โดนัลด์ทรัมป์ ไปหาเสียงที่แคลิฟอร์เนีย เอ็น บี ซี ครับ เริ่มการสอบสวนหลังจากชายคนหนึ่งพยายามเข้าไปในบริเวณ ชุมนุมของทรัมป์ในแคลิฟอร์เนียโดยมีปืนอยู่ในในรถ คือจับได้ ในรถนี่ไปค้นหลายกระบอกเลย ก็ ก็น่าเชื่อได้เช่นนั้นเพราะว่าเขากำลังปราศัยหาเสียงนี่ นะครับ ซี บี เอส ผู้ชายคนหนึ่งถูกจับกุมพร้อมปืน นะครับใกล้การชุมนุม ที่เมือง โคชิราของ เอ่อมี มีป้ายรถทำเองน่าจะเป็นป้ายปลอมเนี่ยนะฮะ และหนังสือเดินทางหลายเล่ม ในอำเภอเขาก็รายงาน Los Angeles Times ก็ลงข่าวแบบเดียวกันเนี่ยนะครับก็เป็นข่าวใหญ่ เอ่อผู้ชายที่ถูกจับใกล้กับที่ทำไปหาเสียงเนื้อข่าวเหมือนกันหมด คือการเมืองแห่งความเกลียดชังเช่นนี้นะครับ มันก็นำมาสู่ ปัญหาแต่ว่าของอเมริกานี่ เท่าที่ดูนะครับ ไม่ใช่ว่าเอียงข้างเขา เป็นความเกลียดชังโดยส่วนตัว ไม่ใช่เรื่องที่ เขาจะทำโดยตรงต่อระบบทำลาย ประธานาธิบดีร้องศาลถอดถอนศาลอะไรอย่างนี้ไม่มีครับ แบบแบบเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูว่า วันนี้ ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ มันบอกอะไรกับเรา เรื่องราวของที่ผมจะคุยกับท่านวันนี้จริงๆเนี่ย เป็นเรื่องของ จีนใหญ่ กับจีนไต้หวัน วันที่หนึ่งตุลาเนี่ย อันนี้เป็นวันเกิดของจีน จีนปักกิ่ง วันที่สิบตุลา เป็นวันเกิดของ เอ่อ ไม่ใช่วันเกิดวันชาติของจีนไต้หวันผมรายงานท่านไปแล้วนะครับในการโต้ตอบกัน แต่วันนี้ ผมอยากจะให้ท่านเห็นข่าวบางข่าว เพื่อเราจะได้ทำความเข้าใจว่า ความขัดแย้งในประเทศไทยเนี่ย เราควรที่จะหาทางเปลี่ยนแปลงหรือเบี่ยงเบนประเด็นไหม เพราะว่า เพราะว่าวันนี้ บ้านเมืองเรานี่กำลังทรุดโทรมอย่างหนัก แล้ว สื่อมวลชนก็ไม่ได้คิดอะไรจะว่าเขาก็ไม่ได้นะครับ ก็ในเมื่อไอ้ธีรยุทธ์ มันรับจ้างไอ้ป้อมมายื่นยุบพรรค เพื่อไทย เล่นงานทักษิณกับพรรคเพื่อไทย แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ไปไม่เป็นที่น่าไว้วางใจมันเป็นระบบ นะครับระบบอำมาตย์ที่เราว่ากันเนี่ย ดังนั้นสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย มันก็มีแต่ความเกลียดชัง การที่จะเบี่ยงเบนประเด็นให้มันออกไปในเรื่องอื่นซะ มันก็มีแต่ประชาชน จะอาศัยผู้ปกครองรัฐข้างบนมันก็ยากเต็มทีเหมือนกัน แต่วันนี้พอเราดูหนังสือพิมพ์ ลงข่าวหน้าหนึ่งเช้าวันนี้ นะครับเช้าวันจันทร์นี่ วันนี้ผมเอากรุงเทพ ธุรกิจหรือหน้าการเมืองขึ้นมาก่อน เพราะว่าธรรมดาผมจะเอาไว้ท้ายๆนะครับ เที่ยวขึ้นมาก่อนนี่เพราะว่า มันเห็นอะไรบางอย่าง บอกความจริงของสังคมไทย หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ เป็นเรื่องของดารา เอ่อเรื่องฉ้อโกงประชาชนเรื่องไอคอนเกือบทั้งหมด เรื่องของ วันสำคัญเมื่อวานนี้วันที่สิบสาม ในหลวงเสด็จ ก็ลงข่าวใหญ่หมด ข่าวใหญ่ๆอยู่สองเรื่องแต่ที่วันนี้ผมเอาข่าวการเมืองจากกรุงเทพธุรกิจมานี่น่าสนใจที่บอกว่า ห้าสิบเอ็ดปีสิบสี่ตุลา สองห้าหนึ่งหก ชิงการนำวนลูปอำนาจทหารซ่อนรูปท่านเห็นไหมครับ ผมจะคุยกับท่านห้าสิบเอ็ดปีสิบสี่ตุลาในเบรกสุดท้าย แต่วันนี้เอาข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน หนังสือพิมพ์ของค่ายเนชั่น เขาบอกว่าทหารซ่อนรูปก็ยังอันนี้มันบอก หัวข่าวมันบอกความจริง ถ้าเราติดตามข่าวสุนัยทีวีนะครับว่า วันนี้การรัฐประหารเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกระยะเลย คือการทำลาย รัฐบาลแล้วก็ตั้งรัฐบาลใหม่ที่เราเรียกนิติสงครามก็คือการรัฐประหารรูปแบบหนึ่งคือการเปลี่ยนรัฐบาลที่ไม่ชอบด้วยตามกลไก ของประชาธิปไตยแต่ใช้ศาลจัดการ แต่ว่าที่ สนใจคือไอ้หัวข้อข้างล่างนี่สิครับ บทบรรณาธิการบอกวิกฤตไม่ไว้ใจผู้นำใครคืออำนาจพิเศษ แหม บอกบอกอเนชั่นหน่อย ไม่รู้เรื่องนะหรือแกล้งโง่อำนาจพิเศษคือใคร พูดแค่นี้พอแล้ว คือมันต้องพูดกันความจริงว่าเรื่องเป็นอย่างนี้ กรุงเทพธุรกิจหน้าหนึ่งวันนี้ผมให้เกียรติเป็นเป็นฉบับแรกเนี่ยนะครับ รัฐบาลเร่งอัดเยียวยาน้ำท่วม ท่านเห็นนะรูปในหลวงเสด็จอันนี้ทุกคนต้องทำ แล้วก็ รัฐบาลงานที่ต้องทำทำได้ ไม่มีใครว่าก็คืองานรูทีน หนึ่งงานรูทีนเกี่ยวกับวังไปถวายบังคม นะฮะ สองงานรูทีนคือช่วยเหลืออุทกภัยโอเคอย่างนี้ทำไปถ้าทำไม่ดีก็ถูกด่าอันนี้ทำดีก็ได้ไป ผมไม่อ่านข่าวทั้งหมด ลองมาเล่นเอ่อเอาข่าวมติชน นี่ครับ ข่าวมติชนบอกว่าเอาข่าวใหญ่นะนอกนั้นเหมือนเหมือนกันหมดนะ เพื่อไทยดันประชามติทัน เอ่อ ทันพ่วงชิงสจ ร่างรัฐธรรมนูญจบในรัฐบาลนี้โอ้ผมไม่ได้รายงานข่าวเรื่องรัฐธรรมนูญให้ท่านทราบเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้ไม่ได้รายงานรายละเอียดเพราะแม่มันยอกย้อนยืดยากจะไม่มีจบ แต่นี่คือหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์บอกจบทันรัฐบาลนี้ แต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะอะไร พอไทยรัฐเช้าวันนี้เหมือนกันบอกว่าไม่จบครับ <laughs> รัฐบาลรับรัฐบาลอิงแก้ไขรัฐรัฐธรรมนูญไม่ทันครับเอา เห็นไหมครับ นี่แหละบ้านเมืองมันปั่นป่วนอย่างเงี้ยแล้วรัฐบาลไม่มีทางมีเสถียรภาพ แต่ข่าวสดลง จจตุรนครับอ๋อยเอออันนี้น่าสนใจ อ๋อยนี่คือความจริงจากหน้าหนังสือพิมพ์อ๋อยฉะนักร้องปั้นน้ำหวังยุบเพื่อไทย เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็ไม่มีทางจบ ส่วนข่าวใหญ่อื่นๆท่านก็เห็นเองนะครับ ที่ผมบอกไปแล้ว คือเรื่องของดาราฉ้อโกงประชาชน สยามรัฐ อันนี้ก็เป็นข่าวแปลก สยามรัฐ ลงข่าวของโพล โพลชี้ประชาชนโกรธมากหากรัฐเลิกแจกเงินดิจิตอล ไม่เลิกหรอกครับแจกต่อ แต่ที่มัน ผมมันขำก็คือว่า ไอ้คนที่โจมตีเรื่องการแจกเงินแล้วก็บอกประชาชนไม่ได้ยากจนยังไม่จำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้น วันนี้ก็เห็นความเป็นจริงหมดว่า ประชาชนยากจน แล้วก็จะโกรธมากถ้าไม่ได้รับแจกใหม่ <laughs> เดลินิวเอาอันนี้เขาลงภาพหัวข่าวใหญ่เลยผมเลือกให้ท่านดู ดาราที่ว่าเนี่ย The Icon เนี่ยนะ การพบตำรวจไหว้ขอโทษยันสอบ หกบอสฐานะผู้ต้องหา ไทยโพสต์ เป็นสัญลักษณ์ที่ดีที่สุดขวาจัด คือลงภาพข่าว งานพระราชพิธีใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยรัฐบาลก็ไปกันแล้วกัน นะต้องไปถวายบังคมไปเข้าเฝ้าอย่างเงี้ยงานนี้ ทำราบรื่นดีครับแต่งานอื่นๆไม่ราบรื่น ถูกขัดขา ทำเรื่องนี้ก็ถูกร้องว่าครอบงำทำเรื่องนี้ก็ถูก หาว่าล้มล้างการปกครอง นี่เราจะอยู่กันอย่างนี้ไปตลอดชีวิตหรือไงไม่ทราบนะครับ นี่ ข่าว เอ่อข่าวเอ่อเดลน่า ห้ามเบี้ยวเฟสสองเป็นข่าวเดียวกันนะครับที่แจกเงิน เรามาดู วันนี้ เรื่องราวของ <coughs> ข่าวต่างประเทศที่ผมให้ท่านเห็นว่า ถ้าเรายังอยู่ในความขัดแย้งอย่างนี้เนี่ย มันก็จะ วนลูปกันอยู่อย่างนี้ รัฐบาลก็ไม่มีเสถียรภาพ วันนี้จีน จีนปักกิ่ง กับจีนไต้หวันเนี่ยครับ ว่าก็ว่าเถอะเขาฟาดกันมาเจ็ดสิบห้าปีแล้ว นะครับ ปรากฏว่า ต่างคนก็ ต่างต่างอยู่ก็จะรบกันอยู่ไม่หยุดไม่หย่อน อยู่ว่าแต่ละประเทศก็พัฒนากันไปแต่ว่าถึงปีหนึ่งจะต้องฟาดดวลปากกันทุกที แต่มาคราวนี้การดวลปากกันนี่น่าสนใจที่ คนไต้หวันคิด กับคนไทยคิดคล้ายๆกันครับ เพียงแต่รายการสุนัยทีวีนี่คิดก่อนนะ สุนัยทีวีนี่คิดก่อน คนที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เอ่อ ประธานาธิบดีจีนนะครับสีจิ้นผิงกับอีกคนหนึ่งแนะนำใหม่ทีหนึ่งดาราใหม่ไล่ซิงเต๋อ ประธานาธิบดีไต้หวันสดๆร้อนๆเมื่อเมื่อต้นปีนี้ ปรากฏว่า ผมเห็นข่าวเรื่องจีน ที่เขาขัดแย้งกันเนี่ยนะครับ ผมก็เลยเอามาทำเป็นโพลถามท่าน เมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนครับ ว่า ท่านคิดยังไงว่า เจ็ดสิบห้าปีที่ทะเลาะกันแล้วจีนแดงก็จะยึด จีนไต้หวัน นี่นะครับ ตกลงจะยึดได้ไม่ได้ เออ ปรากฏว่าคนไต้หวัน ก็ทำโพลเหมือนกัน แล้วก็ตรงกับเราเลยครับ ที่ผมบอกว่าเจ็ดจำได้นะนี่ย้อนเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว เจ็ดสิบห้า ปีที่จีนแดงขู่จะบุกไต้หวันเพื่อรวมชาติท่านว่าถ้าครบร้อยปีนี่ จะมีทางทำได้ไหม เพื่อนคนไทยตอบ บอกว่าไม่มีทางทำได้หรือว่ามีทางทำได้ ผลของโพลที่เราออกมาปรากฏว่า ส่วน ถึงเจ็ด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกไม่มีทางทำได้ครับ เออ สิบเปอร์เซ็นต์ บอกมีทางทำได้นี่นะครับใน Sunai ทีวี ผู้คนโหวตกัน สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ คนใน Sunai Fanclub อีกแปดร้อย เก้าสิบสองคนเก้าสิบต่อสิบเหมือนกัน มาดูข่าวอารมณ์ของคนไต้หวันแต่ใครดู Sunai ทีวีนี่มันไปล่วงหน้าแล้ว นะครับ ไต้หวันเขาทำโพลครับ ข่าวรอยเตอร์นะครับ บอกว่า ประชาชนชาวไต้หวันเชื่อว่า จีนจะไม่มีการบุกไต้หวันในอีกห้าปีข้างหน้า จากผลการสำรวจความคิดเห็น แต่ว่าที่เขาทำโพลนี่เขาเอาแค่ห้าปี Sunai ทีวีนี่เอายี่สิบห้าปี ความเห็นของคนไทยกับคนไต้หวันคล้ายกัน คือทุกคนเริ่มเห็นความเป็นจริงว่า เจ็ดสิบห้าปีที่ทะเลาะกันมาขู่ก็จะขู่จะทำสงครามกันเนี่ย ขู่กันนานจัด เบื่อ ไม่เชื่อ แต่ประเทศไทยนี่ยี่สิบห้าปีกำลังคุกรุ่นนะครับ ทำรัฐประหารมาตั้งแต่สิบเก้ากันยาสี่เก้าแล้วก็ล่อกันไม่หยุดวันนี้น่าจะจบได้ก็ไม่จบเป็นบทเรียนให้ดูกันแล้วกันนะครับ ว่าไอสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย เอ่อ ในประเทศใกล้ๆตัวใกล้ๆบ้านเราที่มีเชื้อสายคนจีนอยู่เนี่ยนะ ทะเลาะกันไม่หยุดนี่ แล้วคนที่จะมาทำมาค้าขายกับ เอ่อ จีนไต้หวันนี่ เขาจะวิตกกังวลไหม เออ แต่ว่าไต้หวันก็เติบโตขึ้นเลยนะ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าการสร้างแต่เขาไม่มีปัญหาเรื่องการทำลายรัฐบาลนะ เออ ลองศาลแล้วก็ทำลายรัฐบาลนี่เขาไม่มี แต่มีแต่ว่าเอ้ยขู่กันจะล่อกัน แต่ว่าขู่กันไปขู่กันมาก็ชินครับ แต่บ้านเรานี่ชินยาก เพราะมันยุบพรรคกันจริงๆ ทำลายนายกจริงๆ <laughs> นี่เป็นข่าวรอยเตอร์นะครับต่อไปเป็นข่าวของ เอ็น บี ซี ชาวไต้หวันส่วนใหญ่เชื่อว่าจีนจะไม่บุก ไต้หวัน ในอีกห้าปีข้างหน้าจากผลสำรวจความคิดเห็น วี โอ เอ ครับผลสำรวจคนไต้หวันส่วนใหญ่เชื่อว่าจีนจะไม่บุก ไต้หวันอีกห้าปีข้างหน้า เอ่อ Channel Free Asia เนี่ยนะครับ ก็บอกว่า Channel New Asia บอกว่าผลสำรวจ คนไต้หวันส่วนใหญ่เชื่อว่าจีนจะไม่บุกไต้หวัน ข่าวเหมือนกันหมดนะฮะอาซาฮีชิมบุนของญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน ผลสำรวจตรงนี้ เป็นการทำสำรวจของกระทรวงกลาโหม ของไต้หวัน นะครับ ก็ได้ผลอย่างที่ว่า ปรากฏว่า จากการทำสำรวจเขาสำรวจ sample แค่ หนึ่งพันสองร้อย คนเท่านั้นนะ นี่เรายังได้มากกว่านะสุนัยทีวีทำนี่ สองพัน กว่า จาก หนึ่งพันสองร้อย คนนี่ เขาสำรวจปรากฏ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่า เป็นไปไม่ได้ นะครับที่จีนจะปฏิบัติการกับไต้หวันในระยะเวลาห้าปี แต่มีประเด็นที่น่าสนใจคือ แล้วถ้าบุกเนี่ย จะสู้ไหม คนไต้หวัน ห้าสิบ ห้าสิบ ครับสู้ห้าสิบไม่สู้ห้าสิบ นะแล้วสำรวจต่อไปว่าแล้วเชื่อมั่นไหมว่า อเมริกานี่ จะเข้ามาช่วยจีนนี่ ผลปรากฏว่า เอ่อ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มตัวอย่างกล่าวว่าพร้อม เอ่อหากจีนเปิดฉากปฏิบัติการ นะครับ ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ จะสู้ไม่สู้ แต่ที่ เขาพูดถึง อเมริกา แบบสำรวจบอกว่า สำหรับอเมริกาจะช่วยมาปกป้องไต้หวันหรือไม่ ผู้ แสดงความคิดเห็นบอก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เชื่อว่ารัฐบาลอเมริกา มีแนวโน้มจะช่วยเหลือไต้หวัน ทางอ้อมไม่ใช่ทางตรงนะทางอ้อม ด้วยการจัดหาอาหาร เวชภัณฑ์และอาวุธแต่มี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดว่ากองทัพอเมริกา จะส่งกำลังติดอาวุธเข้ามาแทรกแซงช่วยเหลือให้ อันนี้ก็เรียกว่า ก็คนไต้หวันก็อย่างว่านะครับเขาใกล้ชิดกับอเมริกามาก แล้วก็มีฐานทัพอเมริกาอยู่ใกล้เคียงเขาก็เชื่อว่า ไอ้ที่ไอ้ที่ปลอดภัยอยู่คือเรื่องนี้ นะครับ เมื่อเรามาดูผลของการเกิดที่ว่านี้ เราก็จะพบความจริงว่า คนไต้หวันเอง วันนี้ ไม่เชื่อจีน ไม่เชื่อว่าจีนกล้าครับ ดังนั้นเรื่องราวที่เราคุยกับท่านวันนี้เราจะเห็นความเป็นจริงว่า สีจิ้นผิงที่มีอำนาจ การที่จะใช้อำนาจ จัดการกับ ผู้ที่ด้อยกว่า แน่นอนครับกำลังทหารของจีนจำนวนจำนวนทหารอาวุธยุทโธปกรณ์เมื่อเปรียบเทียบไซส์ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันนี่มันเปรียบกันไม่ได้เลยครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะใช้อำนาจได้ เพราะในโลกนี้ไม่ได้มีอยู่อำนาจเดียว ในประเทศไทยวันนี้ ประชาชนยังไม่ได้แสดงอำนาจ การแสดงอำนาจของประชาชน แสดงออกในการเลือกตั้งหย่อนบัตรเท่านั้น แต่การแสดงอำนาจว่าเฮ้ย พอกันสักทีเถอะวะ นี่คุณจะทำลายกันทุกรัฐบาลเลยใช่ไหม ฝ่ายที่แพ้เลือกตั้งก็ไม่ต้องรอให้ฝ่ายที่ชนะเลือกตั้งเขาบริหารนะ ก็จะทำลายกันอย่างนี้ เฮ้ยพอกันสักทีเถอะศาลรัฐธรรมนูญกลไก อำมาตย์ทั้งหลายที่จะทำลายระบบ พรรคการเมืองทำให้ทุกรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพเพราะมันส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของประชาชน นี่คือ สิ่งที่สื่อมวลชนควรจะกระตุ้น เพื่อจะได้พัฒนาบ้านเมืองให้เจริญเติบโตขึ้นไป นะครับไม่ใช่สื่อก็เล่นข่าวมันเอามันอย่างเดียว ผมว่าอันนี้เนี่ยครับ ประชาชนจะเป็นตัว เป็นฐานสำคัญที่จะทำให้สื่อ จะต้องเอาหัวใจประชาชนมา คนที่ทำโพลก็ถามชาวบ้านเพื่อให้สร้างประชามติ ตบกระบาลไอ้ป้อมตบกระบาลไอ้คนที่จะทำลายรัฐบาล ไม่ใช่ว่าต้องมาเป็นรัฐบาลเพื่อไทยครับ คือให้รัฐบาลเขาได้มีเวลาบริหารบ้านเมืองก่อน เออผิดถูกก็ว่ากันสภาเขาก็มีตรวจสอบพรรคก้าวไกลเขาก็ไม่ไว้อยู่แล้วโดยหน้าที่ของเขา ทางออกอย่างนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดี ไม่ต้องให้ถึงมีสงครามแล้วก็มาทำโพล อย่างที่ไต้หวันกับจีนนะครับ นี่คือข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ